สิบ อาหารที่กินแล้วหน้าเด็กของจริง ฝากกดแชร์ กดไลค์ คอมเมนต์ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าหากคุณรับประทานอาหารเหล่านี้เป็นประจำ จะช่วยทำให้ผิวหน้าผิวกายของคุณดูอ่อนกว่าวัยอย่างแน่นอนครับ อาหารเหล่านั้นก็มีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง เต้าหู้ สอง ธัญพืชตระกูลถั่ว สาม น้ำมะพร้าว สี่ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ห้า ทับทิมครับ หก แครอท เจ็ด เนื้อปลาแซลมอน แปด ธัญพืชไม่ขัดสี เก้า แตงโมครับ และ สิบ อะโวคาโด เมื่อคุณรับประทานสิ่งเหล่านี้เป็นประจำ รับประกันได้เลยว่า ผิวหน้าของคุณนั้นจะอ่อนเยาว์ลงอย่างแน่นอนครับ ฝากกดติดตามผลงานชิ้นต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ